สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้มาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะวันนี้เราจะพามาดูต้นทูนนะคะ ต้นทูนกำลังสวยงามนะคะดูกอนี้กอนี้กำลังแตกหน่อเยอะแยะเลยเนาะเห็นใบเขาเล็กๆนะคะ เขากำลังแตกหน่อเยอะแยะไปหมดเลย เราไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ดู หน่อเขาเยอะแยะเดี๋ยวเราต้องมา ค่อยๆเอาหน่อเขาออก ดู ดูตรงรากๆก็เป็นหน่อนะคะอันนี้ก็มี อันนี้แตกออกเยอะจังเลย อันนี้เราเพิ่งแยกกระถางตอน ตอนเดือนมีนา มีนาเมษานะคะ เราคิดว่าเขาหมดแล้วหน่อเขาไม่ออกแล้วหน่อเขายังออกอีกนะคะยังเหลือเยอะเลย ตัวกอนี้ก็ยังมีนะคะ นี่ดูต้นทูนเรากอนี้ก็มี ต้นทูนเราสวยงามนะคะต้นใหญ่กอใหญ่นะคะ ดู เราให้ดูที่เราแยกไอ้ที่ลูกเล็กๆที่เราเอาออกมาเนาะ อันนี้ต้นกลางๆเนาะกำลังจะใหญ่ นี่ที่เราออกมานะคะกลายเป็นต้นใหญ่แล้วนะเป็นต้นกลางๆใหญ่ๆไปละนี่ดู เอาออกมาตั้งสี่กระถางเนาะเราคิดว่าเขาหมดแล้วนะคะ เขายังไม่หมดเลยเขายังแตกหน่ออีกเยอะ สวยนะคะเพราะว่าปีนี้ร้อน เขาชอบร้อนแล้วเขาจะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ อันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ใต้ใต้ร่มไม้ที่เราปลูกต้นไม้เป็นรั้วเนาะ ต้นเหมือนต้นดอกแก้วนะไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร อันนี้เขาใส่กับใส่กับ กระถางถุงไว้นะคะเป็นกระถางถุงเนาะ ถุงที่เราซื้อข้าวสารมากิน เราเอาถุงเขามาเป็นกระถางต้นไม้นะคะ นี่ สวยงามให้ดูไกลๆจะเป็นป่าเป็นรั้วแล้วเดี๋ยว ชั้นข้างบนก็เป็นต้นไม้เป็นรั้วนะคะ ว่าบ้านเราเป็นบ้านแฝด อันนี้แบ่งครึ่งกันเนาะ ข้างล่างก็จะมาปลูกต้นไม้เป็นรั้วแล้วก็จะปลูกพืช ที่กินได้พืชร่มนะคะพืชที่ก็อยู่ใต้ร่ม เอาไว้ข้างล่าง ตอนนี้เราเริ่มเลี้ยงได้ยาวเหมือนกันเนาะเราจะเลี้ยงให้ยาว จาก จากที่ มุมสุดบ้านนะคะเราจะพยายามเลี้ยงเขามา อันนี้เราเพิ่งเริ่มได้แค่นี้นะคะเราจะเราจะขยายไปเรื่อยๆแต่ก็ได้ยาวเยอะเหมือนกัน ได้สิบกว่า สิบกว่ากระถางแล้วเนาะ ที่เราชำไว้ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นทูนนะคะ ต้นทูนหรือต้นออดิบเนาะออดิบที่กินได้นะคะภาษาอังกฤษออดิบ เป็นออดิบที่กินได้นะคะต้องดูดีๆด้วยนะ อันนี้ที่ต้นเขาใหญ่แล้ว ก็จะไว้ใต้ร่ม สวยงามนะคะนี่ยาวถึงนี่เลย ปลูกในสิ่งที่เราชอบนะคะ ปลูกในสิ่งที่ชอบ ชอบกิน ชอบปลูก เดี๋ยวจะตัดเขาไปแกงส้มหรือไม่ก็ตัดไปกินกับส้มตำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะพา ดูว่าในสวนเราปลูกอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ